เพื่อนๆค่ะเราก็ได้น้ำแดงโซดามะนาวบีทรูทกันสีเราใช้บีทรูทแทนน้ำแดงน้ำหวานนะคะค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคนที่เป็นความดันเหมือนสุภาพรมาลองทานกันดูว่าความดันเราจะลดไหมนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากค่ะน่าทานค่ะเพื่อนๆค่ะส่วนผสมเราจะทำไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆค่ะแล้วเรา มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆวันนี้สุภาพรจะพาเพื่อนๆมาทำ น้ำแดงโซดามะนาวจากบีทรูทกันนะคะ นี่ค่ะบีทรูทเรายี่ห้อหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า เรามีวิธีทำแบบไหนกันค่ะ เราจะมาชงผงบีทรูทยี่ห้อหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ผงบีทรูทยี่ห้อหนึ่งค่ะ แทนน้ำหวานนะคะ เราจะผงแบกรูทแบบนี้ค่ะบีทรูทเราค่ะ เราจะใส่บีทรูทช้อนหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำบีทรูทเราค่ะเพื่อนๆค่ะน้ำบีทรูทเรานะคะ ต่อไปเราจะชงน้ำแดงกับโซดามะนาวกับโซดาค่ะ ขออนุญาตเทโซดาครึ่งแก้วแบบนี้ค่ะ นี่น้ำมะนาวที่เราบีบมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มะนาวกับโซดา คน แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะน้ำแข็งเราค่ะเพื่อนๆน้ำแข็งเราเราก็ทำเองนะคะ เรามาใส่น้ำแข็งกันตรงนี้นี่ค่ะโอ้ยตายเป็นมือแดงบีทรูทแล้วหนึ่งก้อน มัน ขออนุญาตใช้มือหยิบนะคะ คนคนให้เข้ากันนะคะ คนโซดาน้ำแข็งแล้วก็มะนาวให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆค่ะ คนคนน้ำมะนาวกับโซดาน้ำแข็งให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆค่ะ และเราต่อไปเราก็จะมาเทน้ำแดงของบีทรูทลงไปเลยค่ะ อันดับต่อไปก็คือ เทน้ำบีทรูทที่เราผสมกับน้ำเปล่าไว้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ สีก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หกจนได้ค่ะ กะไม่ถูกค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต่อไปด้วยเปลือกมะนาวค่ะ มะนาวเราก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นไงคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าสวยน่าทานมากเลยค่ะ แดงโซดาบีทรูทอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจนะคะ ถ้าถูกใจขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ